ลักษณะของบ้าน บ้านที่หันทิศเหนือแต่มีน้ำอยู่นะครับถ้าลักษณะบ้านแบบนี้ถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์จะไม่ดูทิศเลย อาจารย์ไม่ดูทิศเลยอาจารย์จะหันหน้าเข้าหาน้ำอย่างเดียว นะครับเหมือนอาจารย์ไปดูบ้านที่ระยองชลบุรีพัทยามาเนี่ยบ้านอยู่ใกล้ทะเลมากอาจารย์จะบอกว่าไม่ดูทิศเลยถ้าคุณสร้างบ้านหันหาทะเลได้ตรงนั้นคือตำแหน่งลมของคุณแน่นอนไม่จำเป็นต้องหันหน้าหาทิศใต้แต่หันหน้าหาทะเลอันนั้นคือทิศทางลมที่ดีมากนะครับภาพนี้ก็คือถ้าบ้านอยู่ใกล้แม่น้ำแหล่งน้ำให้บ้านหันหน้าหาน้ำนะครับจะเปลี่ยนจากทิศเหนือเป็นทิศใต้ในทันทีนะครับนี่คือลักษณะของบ้านแบบนี้เอาละครับ อันนี้เป็นภาพสุดท้ายเป็นไคลแม็กซ์ของเราเลย นี่คือลักษณะของบ้านที่มีประตูซ้อนกันถ้าบ้านมีประตูซ้อนกันอย่างนี้เราถามว่าประตูไหนคือประตูหลักของเราครับถ้าดูจากภาพนี้แล้วทุกคนกำลังคิดว่าประตูข้างในคือประตูหลัก ใช่ไหมครับจริงๆแล้วไม่ใช่เลยประตูหลักเราคือประตูบานนอกที่ผลักออกอันนั้นแหละครับถือว่าเป็นภาพที่ผิด นะครับเพราะอะไรถึงบอกว่าภาพหลังภาพอันนี้ผิดเพราะว่าประตูผมบอกแล้วต้องเป็นบานผลักเข้าเท่านั้นถ้าเป็นบานผลักออกตอนนี้คือธุรกิจของคุณถูกผลักออกไปเกลี้ยงเลยนะครับไม่ได้บอกว่าอาจารย์ใช้จากคำพูดนะว่าผลักออกไปเกลี้ยงเลยเพราะว่ามันผลักออกไม่ใช่คุณลองคิดถึงว่าสมมติคุณอยู่นอนอยู่ในบ้านคุณอยู่ในบ้านนะแล้วคุณปิดประตู ตั้งแต่ 3 ทุ่ม คุณมาเปิดประตูอีกทีตอนตี 5ในระยะเวลาเกือบ10 ชั่วโมงหรือ10 ชั่วโมงเนี่ยที่คุณปิดประตูไว้เนี่ย คุณคิดว่ากระแสลมมันจะมารออยู่ที่หน้าประตูคุณมากขนาดไหน ใช่ไหม คือรอกระแสลมที่มันจะวิ่งเข้าบ้านคุณแทนที่คุณจะเปิดประตูดึงเอากระแสลมตัวนี้วิ่งเข้าบ้านกลับกลายเป็นคุณผลักเอาลมทั้งหมดออกไปเลย กลายเป็นว่าผิดทันที ส่วนในประตูบานที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเป็นบานสไลด์ประตูบานนี้เขาเรียกว่าไม่นับเป็นประตูนะครับเป็นแค่ตัวขวางไปหรือเป็นตัวฉากกั้นเฉยๆเพราะว่าทำไมถึงไม่นับเป็นประตูครับเพราะว่าไอ้ประตูบานเลื่อนแบบนี้เนี่ย มันไม่สามารถเก็บกักลมได้ทำให้ลมวิ่งผ่านได้ทั้งหมดพอมันวิ่งผ่านไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าตัวเราเองเนี่ยไม่สามารถเก็บกักลมภายในบ้านได้มันก็วิ่งเข้าไปหมดนะครับตัวนี้มันมีทั้งเข้าและออกของลมได้ถือว่าไม่ใช่ประตูนะครับประตูต้องเก็บกักอาหารได้เหมือนเราปิดปากอะเคี้ยวอาหารแล้วเราเคี้ยวแล้วปิดปากแสดงว่าไม่มีอาหารที่มันจะกระเด็นออกหรือไหลย้อนกลับได้แต่ประตูแบบนี้มันสามารถย้อนลมของตัวเองออกจากบ้านได้นะครับนั่นก็คือความหมายของวันนี้นะครับ ที่ทุกคนได้ความรู้ไปก็คือธุรกิจ ต้องนั่งตำแหน่งไหนที่ถูกต้องของระดับของผู้บริหารนั่ง <coughs> หรือเป็นโต๊ะเก็บเงินเราจะนั่งตำแหน่งไหน 2บ้านที่อยู่สันมังกรท้องมังกรทิศไหนทำธุรกิจดีกว่านะครับหน้าบ้านเป็นร้าน เป็นร้านที่ทำประกอบธุรกิจแต่ไม่ได้นอนที่อยู่อาศัยเราควรจะเปิดประตูกี่บานวันนี้เราให้ความรู้กันไปแล้วนะครับนั่นคือความรู้ทั้งหมดของวันนี้เดี๋ยวเราจะมีความรู้มาให้เรื่อยๆเดี๋ยววันนี้เราจะมาตอบคำถามกันดีกว่าทาวน์เฮาส์จำกัดเนื้อที่ทำอย่างไรได้บ้างหากจะเสริมด้านการเงินคือไม่ได้เกี่ยวครับว่าบ้านมันพื้นที่จำกัดแต่ขอให้ประตูด่านแรกที่มันเข้าบ้านเราเนี่ยขอให้มันถูกต้องก่อนนะครับกระแสลมมันเข้าบ้านได้อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ถ้ามันเข้าไม่ได้มันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับห้องครัวอยู่บนห้องน้ำได้ไหมได้ครับบ้านหันหน้าทางทิศตะวันออกเป็นยังไงครับหน้าบ้านมีแม่น้ำดีมากครับถ้าหน้าบ้านมีแหล่งน้ำถือว่าดีครับห้องนอนชั้น2ตรงกับครัวพอดีวางเตียงยังไงดีคะวางเตียงไม่ให้ตรงกับเตาไฟอย่างเดียวครับให้หลีกเลี่ยงเตาไฟครับอาจารย์คะห้องน้ำต้องต่ำกี่เซนถึงกี่เซนคะต่ำ10 เซนนะครับ ที่นอนซ้อนกันได้ไหมได้ครับ อาจารย์คะร่องน้ำอยู่ในตัวบ้านผิดไหมไม่ผิดครับ ประตูผลักเข้าใส่มุ้งลวดยังไงคะมุ้งลวดให้ใส่ข้างนอกครับ มุ้งลวดก่อนแล้วก็ประตูเป็นบานผลักเข้าข้างใน นะห้องแต่งตัวอยู่ในห้องนอนหรือเป็นห้องเดียวกันได้ไหมครับมีประตูบานเดียวครับ ได้ครับไม่เป็นไรครับห้องแต่งตัวถ้ามันพื้นที่จำกัดนะครับอาจารย์ครับบ้านมีใต้ถุนสูง1 เมตรถ้าจะกั้นต้องกั้นด้านไหนก่อนครับกั้นด้านหลังก่อนครับกั้นด้านหลังก่อนเลยครับประตูตรงกัน ถ้าเอาประตูออกกลายเป็นช่องทางเดินอย่างเดียวประตูหนึ่งตรงกับช่องทางเดินแทนได้ไหมได้ครับถ้าประตูตรงกันอย่าเอาประตูหนึ่งบานออกให้เป็นช่องทางเดินอย่างนี้ไม่ต้องแก้ครับถือว่าไม่มีประตูนะอาจารย์ครับห้องนอนติดห้องครัวแล้วหันไปทางนั้นได้ไหมเพราะเป็นทิศมังกรได้ครับเราไม่ต้องคิดว่าข้างๆห้องเราเป็นอะไรเราขอให้นอนตำแหน่งที่ถูกต้องก่อนแล้วหันหัวนอนไปทางนั้นไม่ต้องคิดว่าหันตำแหน่งไหนนะครับเพราะว่าถ้าเรานอนตำแหน่งมังกรแล้วที่ติดกันเป็นห้องครัวนอนได้ไหมนอนได้ครับเพราะมันคนละห้องกันนะเอาละครับวันนี้อาจารย์ก็มาพูดคุยกันพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่อีกก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆท่านเลยนะครับ